BYD จากผู้ผลิตแบตเตอรี่สู่ผู้นำด้านรถยนต์ไฟฟ้า แถมวันนี้ส่งมอบไปแล้วกว่า ห้า ล้านคัน จะเป็นยังไง เดี๋ยวพามาดูกัน โย สวัสดีครับ ผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับ วันนี้นะฮะผมอยู่ที่ Head Office ของทางแบรนด์ BYD นะครับ ซึ่งบอกว่าที่นี่นะครับเป็น อาร์ แอนด์ ดี รวมเทคโนโลยี museum ความเป็นมาของทางแบรนด์ BYD หรือ Build Your Dream นี่เองนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าจุดเริ่มต้นของแบรนด์ BYD นะเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่นะครับก็คือ Build Your Dream นะ ซี อี โอ หวังชวนฝูนะครับซึ่งท่านก็มองเห็นว่าเฮ้ยวันนี้อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะต้องการสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของตัวเก็บพลังงานหรือแบตเตอรี่นะครับก็เลยเริ่มทำมาทั้งแบตเตอรี่มือถือนะครับได้การไปดิวนะกับแบรนด์ Motorola เป็นแบรนด์แรกนะครับรองลงมาก็เป็นแบรนด์โนเกียนะครับก็ทำให้ธุรกิจแบตเตอรี่เนี่ยค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่สิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนนะเขาก็มองว่าเฮ้ยรถน้ำมันเนี่ยมันสร้างมลภาวะให้โลกเยอะมากนะครับก็เลยมองว่าวันนี้ Energy ถ้ามันอยู่แค่มือถือมันน่าเสียดายนะครับก็เลยเอาไปสู่อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับก็เลยไปซื้อแบรนด์รถยนต์ของจีนมาแบรนด์หนึ่งนะแล้วก็มาพัฒนาเกิดเป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Plug-in Hybrid ครั้งแรกของโลกนะครับกับเจ้าตัว เอฟ สาม ดี เอ็ม นะครับก็คือจะเป็นตัวที่เป็นเอารถน้ำมันรุ่น เอฟ สาม เนี่ยมาเป็น Plug-in Hybrid นะถึงขนาดที่ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยสนใจนะและอยากมาซื้อหุ้นด้วยนะในการลงทุนบริษัท BYD เพราะว่ามองว่าเป็นบริษัทที่มีอนาคตนะครับหลังจากนั้นนะเขาก็เริ่มพัฒนามาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมรถไฟไฟฟ้าเอาแบตเตอรี่มาต่อยอดนะไปจนถึงเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเริ่มออกมานะครับหลังจากนั้นนะในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเขาก็ต่อยอดไปเรื่องของ research นะเทคโนโลยีเกี่ยวกับยานยนต์เทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติเทคโนโลยีการเชื่อมต่อของรถยนต์นะครับการที่ขับขี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวมันมีเทคโนโลยีมากกว่านั้นนะฮะเขาก็ลงทุนนะอย่างที่เราเห็นว่าโอ้โหเขามีสิทธิบัตรทางปัญญาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะจนวันนี้นะกลายไปเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของโลกนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะว่ามีรถรุ่นไหนนะครับที่มีเทคโนโลยีน่าสนใจและอยากเข้าบ้านเราบ้างนะครับตอนนี้เราถึงฮอที่เป็นรถยนต์แล้วมาเดี๋ยวเราไปดูฮอส่วนรถยนต์กัน เรามาเริ่มกับตัวที่เราบอกว่าเป็นเทคโนโลยีขั้นสุดนะของ BYD เลยนะครับก็คือแบรนด์อย่างว่างนะอย่างที่เรารู้กันว่า BYD ได้ทำตลาดกลุ่มที่เป็นรถพรีเมียมนะครับซึ่งนี่นะฮะก็คือแบรนด์อย่างว่างนะครับก็คือข้อเจ้าตัว ยู แปด นะครับซึ่งเป็นรถ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าใหญ่มาก full size นะเหมือนอารมณ์ Land Rover Defender นะครับซึ่งตัวนี้นะฮะต้องบอกว่ามีการเอาเทคโนโลยีทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่มอเตอร์นะครับระบบช่วยขับนะเนี่ยด้านบนก็จะเห็นว่าจะมีระบบที่เป็นพวก LiDAR นะครับอ่า เอดาร์ทั้งหลายเนี่ยคือจะอยู่ด้านบนนะฮะนี่คือเทคโนโลยีที่มาใส่นอกเหนือจากนี้นะครับเท่าที่ทราบมาตัวนี้นะฮะมอเตอร์ระบบขับเคลื่อนนะครับเป็นระบบที่ต้องบอกว่าใช้มอเตอร์ทั้งหมดสี่ตัว แต่ละล้อทำงานแยกอิสระต่อกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้ง สอง แพลตฟอร์มนะฮะก็คือแพลตฟอร์มที่เป็น ดี เอ็ม ไอ นะฮะก็คือใช้มอเตอร์กับเครื่องยนต์คู่กันกับไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมสนใจที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือตัวนี้พอมันเป็นรถใหญ่นะข้อจำกัดของรถใหญ่เลยก็คือการเข้าโค้งการกลับรถและการยูเทิร์นนะครับดังนั้นตัวนี้ก็บอกว่าสามารถหมุนได้นะฮะหมุนอิสระนะให้รถมันยูเทิร์นมันได้นะครับเขาเรียกว่า tank turn นะก็คือล้อหนึ่งนะฮะหมุนไปข้างหน้านะครับฝั่งนี้ก็คือล้อหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งล้อหมุนคนละทางนะครับทำให้รถเนี่ยมันหมุนเป็นวงกลมสามารถกลับรถได้นะหลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปแล้วนะครับเนี่ยนะฮะคือมอเตอร์สี่ตัวนะฮะพร้อมกับขุมพลังเบสแบตเตอรี่ตัวล่าสุดเลยนะเป็นแพลตฟอร์มตัวใหม่นะครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นรถแล้วนะฮะอันนี้มันคือ gadget ชิ้นใหญ่นะครับกับเจ้าตัว Yangwang U แปด นะฮะแหมเสียดายนะไม่เห็นเขาขับมาให้ดูนะฮะนี่เขาเอามาจอดโชว์ใน museum นะเหมือนอารมณ์ตอนที่ผมไปโตโยต้า museum นะครับคือจะมีตัวตั้งแต่แรกนะฮะจนมาถึงปัจจุบันนะนี่คือเทคโนโลยีล้ำที่สุดนะฮะของแบรนด์ BYD นะกับเจ้าตัว Yangwang นะครับ U แปด มาดูคันอื่นนะครับก็คือแบรนด์ Denza D ไนน์ นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเคยเป็นรถตู้ไฟฟ้าที่เราเคยเห็นไปแล้วนะครับ Denza นะครับเป็นแบรนด์ที่ BYD จับมือกับเบนซ์นะนี่ผมก็เพิ่งรู้นะครับซึ่งยังไม่ได้ทำตลาดในประเทศไทยนะครับนี่นะฮะเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัว Denza เอ็น เซเว่น นะครับตัวนี้นะฮะต้องบอกว่า segment เดียวกับเจ้าตัว Tesla Model Y เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น เอส ยู วี นะครับแล้วก็กว้างขวางนะแต่เสียดายนะว่า Denza ไม่ได้เข้าทำตลาดในบ้านเรานะครับก็คือถ้าเป็น BYD ก็จะเป็นตัวซ่ง L นะครับซ่ง L ที่จะมาทำตลาดในบ้านเรานะครับโอ้โหนี่ขอไปดูข้างในหน่อยนะฮะ โอ้โห Denza นี่มันดูพรีเมียมจังวะโอ้โห ยากนะฮะ โหยทั้งหน้าจอด้านในตรงกลางนะฮะแล้วมีตรงจอฝั่งคนด้านข้างด้วยนะครับ นี่คือความหรูหรานะของ Denza นะซึ่งมีความเป็นพรีเมียมมากกว่านะครับ นี่นี่เดี๋ยวไปลองดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังเรามาดูด้านหลังนะครับผมไม่ต้องรีวิวเยอะนะฮะ นี่มือจับนะครับมือจับก็จะเป็นเหมือนของตัว Seal เลยนะฮะนี่เป็นมือจับแล้วหุบเข้าไปนะครับ นี่ฮะ นี่ นะครับแล้วก็ ข้างบนจะมีเฉดนะครับเป็นกระจกแล้วก็มีเฉดนะฮะมีแอร์ตรงกลางนะฮะแล้วก็มีที่เสียบชาร์จทั้ง Type A แล้วก็ Type C นะครับ เดี๋ยวเราไปดูท้ายกันอีกสักนิดนึงนะครับ นี่ขอดูท้ายหน่อย Denza เอ็น เจ็ด นี่ โอ้โห นี่มันคือ Model Y จริงๆนะฮะเอามาตีกันนะฮะถ้าเป็น BYD นะอดใจรอตัวซ่ง L นะครับแต่คิดว่าน่าจะต้องรอตั้งชื่อใหม่นะครับผมคิดว่าระหว่างซ่ง L กับเจ้าตัว ที่เป็น Seal U นะฮะ Seal U น่าจะมาก่อนเพราะ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ได้รับความนิยมกว่านะครับ เรามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งที่หลายคน request นะฮะอยากให้ขายไทยมาก ๆ เลยนะกับเจ้าตัว BYD Seagull นะครับบอกว่าเฮ้ยเป็นรถไฟฟ้าราคาไม่แพงนะครับ ต่างประเทศขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะหรือประมาณไม่เกิน สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะความเจ๋งนะมันเป็นแพลตฟอร์มตัวเดียวกันกับ Dolphin นะก็คือ สามจุดศูนย์ นะครับ ด้วยดีไซน์นะฮะโอ้โหดูโฉบเฉี่ยวนะครับนี่ eco car นะฮะไม่เกิน ห้าแสนนะครับนี่กับเจ้าตัวนี้นะ Seagull นะครับตัวนี้แบตเตอรี่มี สอง สเปคนะฮะก็คือจะเป็นสเปค สามสิบ กิโลวัตต์อาววิ่งได้ประมาณ สามร้อย โลนะครับอีกอันนึงเนี่ยจะเป็น สามสิบแปด กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นระบบมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะซึ่งมอเตอร์นะครับให้กำลังนะฮะอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์หรือ เจ็ดสิบสี่ แรงม้านะครับนี่นะฮะดูดีทรงดีไซน์นะครับคือมินิมินินะฮะน่ารักเลยนะครับแหมไม่ว่าจะเป็นปีกด้านหลังดูสปอร์ตนะไฟท้ายนะครับที่ดูเป็นเส้นฮะตามแบบรุ่นพี่นะครับไม่ว่าจะเป็น Atto หรือเจ้าตัว Dolphin นะครับขอเปิดท้ายดูสักนิดนะครับนี่อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะฮะนี่เออข้างในก็จะเป็นแบบเหมือนอีโคคาร์นะเบาะก็จะเป็นเบาะแบบพับทั้งอันเลยไม่ใช่ หกสิบ สี่สิบ นะครับ นี่นะครับเราเข้ามาปุ๊บโอ้ดีไซน์ก็ถือว่าเฮ้ยมันโอเคเลยนะนี่ที่ชาร์จนี่คือเป็นแท่นขึ้นมาอย่างนี้ Wireless Charging แล้วก็มีจออันเล็กจอกลางนะครับวัสดุเฮ้ยไม่ขี้เหร่นะ two-tone อย่างนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ปุ่มกดเนี่ยเข้าเกียร์เนี่ยคือจะคล้ายๆกับตัว Dolphin นะนี่ก็ถือว่าเฮ้ยทำออกมาได้นี่โอเคเลยนะเนี่ยข้างล่างก็ดูโปร่งนะครับมี ยู เอส บี ชาร์จโอ้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแถวสองกันนะครับแถวสองว่าเป็นยังไงนะนี่นะครับเราเข้ามาแถวสองนะครับโอ้แถวสองนะเฮ้ยแถวสองก็ดูกว้างนะนี่ระยะจากเข่านะครับแต่อย่างที่บอกนะครับพอเป็นแพลตฟอร์มนะฮะนี่พื้นมันก็จะตื้นขึ้นมาหน่อยนะวัสดุด้านข้างนะครับก็จะไม่ได้หรูหราอะไรมากนะครับเป็น two-tone นะครับถือว่าเฮ้ยรถอีโคคาร์ให้มาขนาดนี้ดูแบบเฮ้ยคุ้มค่านะความกว้างความสูงนะครับโอเคนะฮะก็ถือว่า BYD Seagull นะก็เป็นรุ่นที่หลายคนสนใจนะแต่อย่างที่รู้กันว่าตลาดมัน niche นะรถที่เป็น Eco Car ไซส์เล็กนะพอเป็นไฟฟ้านะไม่รู้ว่า feedback จะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่หลายคนก็ request นะกับเจ้าตัว Seagull นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะฮะจะไปทดสอบรถที่หลายคนอยากจะลองนะก็คือเป็น เอส ยู วี ไฟฟ้าไซส์กลางซึ่งเขามีให้ลองด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองกัน ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองนั่งคันที่ชื่อว่า BYD Song Plus นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นะฮะหลายคนก็บอกว่ากระดองมันคือ Seal U นะครับก็คือเป็น เอส ยู วี ไซส์กลางที่หลายคนก็รอนะครับของเดิมต้องบอกว่า เอส ยู วี ไซส์กลางเนี่ยมันกินไฟค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นน่ะเขาก็เลยทำเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น ดี เอ็ม ไอ นะก็คือเอาเครื่องยนต์กับไฟฟ้ามาใช้ร่วมกันนะครับนี่ฮะจะเห็นว่ามันเป็น เอส ยู วี นะครับไซส์กลางนะฮะซึ่งหมายมั่นปั้นมือว่าจะเข้าไปทำตลาดในประเทศไทยประมาณช่วงปีหน้าต่อจากเจ้าตัว Seal นะครับนี่ต้องบอกว่าหลายคนก็ชอบนะดีไซน์ตัวประตูที่นั่งเนี่ยคือ ใหญ่นะฮะเป็น เอส ยู วี ไซส์กลางพอๆกับ Honda ซี อาร์ วี เลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไฟฟ้า ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแพลตฟอร์มเนี่ยถ้าเป็นไฟฟ้านะครับ มันจะต้องเป็นแพลตฟอร์ม สามจุดศูนย์ นะฮะ ก็คือจะเป็น cell to body นะครับ ที่ใช้เดียวกับตัว Seal เลย โอเค เดี๋ยวให้เขาขับพาไปนะฮะพอดีมันเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ เราอาจจะไม่ชินนะ ให้เขาลองดูว่าภายในเป็นยังไง นี่นะครับ เรากด สอง ทีนะ เข้าไปข้างในนี่คือจะเป็นไซส์ใหญ่นี่โอ้โหดีไซน์ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ความโปร่งห้องโดยสารเนี่ย จะเห็นว่านี่คอนโซลเนี่ยมีแสงสีนะครับ เป็นแบบนี้นะ แต่เวอร์ชันเข้าไทยเดี๋ยวต้องมาดูทีว่าจะมีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ แต่เนี่ยคอนโซลดีไซน์คือดูแบบนะมี ambient light นะครับ มีแอร์อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ จะเห็นว่าช่วงตัวชุดเกียร์เนี่ยจะออกคล้ายๆเจ้าตัว Seal นะครับ ตัว Seal รถเก๋งนะครับ ก็คือจะเป็นเกียร์เป็นคริสตัลนะฮะ แล้วก็เป็นไฟฟ้าทิปออกมานะฮะเนี่ยนะครับ ทุกอย่างจะกดอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้มันเป็น ขับซ้ายเนาะ มันก็เลยดู นี่นะตรงกันข้ามนิดนึงนะครับ นี่หน้าจอนี่คือใช่เลยนะฮะ นี่ขอกดหน่อยนะ นี่นะครับ โอ้โห นะฮะ โอ้โห นี่เราเข้าเราขับมาลองข้างในนะ ขอให้เขาขับให้นะครับ ข้างในนี่คือยังมีรถที่เป็นความลับเยอะแยะเลยนะ นี่เราก็ ถ่ายแอบเห็นอะไรนะ รถติดลายพรางเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ นี่ก็มีรถที่เขาน่าจะเอามาทำเป็นตัว เอส ยู วี ก็เหมือนกัน โอ้โห นะฮะ โอ้โห รถคันนั้นเปิดดู เอาเรามาพูดถึงเจ้าตัวนี้นะฮะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่หลายคนก็สนใจนะครับ เนี่ย ด้านหลังนะครับ เพดานเนี่ยฮะ จะเห็นว่าความสูงเนี่ยนะฮะ ค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ที่นั่งแถวสองนี่กว้างนะครับ กว้างนะฮะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมีเฉดด้วยนะ ไม่ใช่กระจกอย่างเดียวนะครับ มีเฉดปิดให้ด้วยนะครับ นี่เฉดเนี่ยปิดได้นะครับ กดปิดเปิดได้นะฮะ แต่เราเปิดไว้เพื่อความสว่างนะครับ นี่นะฮะ อื้อหือ เนี่ย เอส ยู วี ไซส์กลางนะฮะ ถามเขาหน่อยได้ไหมว่าตัวนี้วิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ต่อหนึ่งการชาร์จ
呃，这个的话，呃，满满充能跑多少？
满充应该有五百多吧。
ห้าร้อยกว่าครับผม ถ้าถ้าชาร์จถ้าชาร์จต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง
ห้าร้อย อ่าประมาณ เอ็น อี ดี ซี เนาะ
ครับ
อืม ก็น่าจะประมาณ ห้าร้อย กว่าโล น่าจะเป็นแพลตฟอร์มตัวเดียวกับ Seal นะครับ ผมมองว่านะ ถ้าแบตเตอรี่ประมาณ ห้า ห้าร้อย นะ วิ่งได้ ห้าร้อย แต่อย่าลืมว่าพอเป็น เอส ยู วี เนี่ย มันจะกินไฟมากกว่า นี่นะครับ จะเห็นว่าพอเขาขับมาลองในด้านในเนี่ย ลานจอดนี่คือรถ BYD หมดนะ พนักงาน BYD ต้องใช้รถ BYD นะฮะ คุณจะซื้อได้ดอกเบี้ยเรทพิเศษนะครับ แล้วก็ได้เงินสนับสนุนด้วยนี่ โอ้โห Seal นี่ เออ BYD จอดเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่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 เขาพามาแล้ว อ๋อ พามาลองนะครับ ก่อนจะเข้าไทย นี่นะครับ เรามาลองที่นั่งแถวสองนะ เราจากลองรถมาแล้วนะครับ นี่ที่นั่งแถวสองนี่ โห Cell to Body Platform จริงๆนะ นี่ขนาดเป็น เอส ยู วี นะ เบาะเนี่ยพื้นยังตื้นขึ้นมาเพราะเราเอา body แบตเตอรี่เนี่ยมาเป็นพื้นนะครับ แอร์จะมีซ้ายขวานะฮะ แล้วก็มีที่ชาร์จ นะครับ นี่ดู โหความสูงนะฮะ ดูดิ เนี่ยความกว้างนะดูดิ แล้วเบาะเบาะคือแบบเนี่ยนั่งเอนเนี่ยเอนอย่างเงี้ยนี่คือ เอส ยู วี จริงๆนะฮะ นี่ มันต้องอย่างนี้นะครับ โห ขอลอง เปิดนะฮะ อ่าที่ชาร์จอยู่ฝั่งนี้ นี่ นี่เราจะเปิดดูด้านท้ายนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ นะฮะนี่เขาน่าจะเซตเอาไว้นะฮะให้มันปรับไว้จะได้เบื่อไม่ชนไงนี่ดูความกว้างเนี่ยคือเฮ้ยใหญ่มากนะ ดูดิ คือแบบว่า ดูนี่ฮะ พื้นที่นะครับการเก็บของเนี่ยคือต้องบอกว่าโหค่อนข้างใหญ่นะเป็น เอส ยู วี ไซส์กลางนะครับ นี่โอ้โห ปิดหน่อยปุ๊บ นี่ ปิด อี วี นะฮะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชื่อนะ Go Inter ปุ๊บ อันนี้เป็น อี วี นะครับ ผมเห็นมันมีฝาถังสองด้านนะฮะ ก็คืออันนี้จะเป็นหัวแบบ จี บี ที นะฮะ เนี่ยสองด้านก็เป็นชาร์จหมด นึกว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นเติมน้ำมันนะครับ ไม่ใช่นะฮะ เป็นชาร์จ ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ อ่า นะฮะ อันนี้จะเป็น เอ ซี ฝั่งนั้นจะเป็น ดี ซี นะครับ โห น่าเข้านะ ลองดูจับตานะฮะว่าปีหน้าตลาด เอส ยู วี ไซส์กลางที่เป็นไฟฟ้านี่ดูเดือดแน่นอน น่าสนใจมากนะครับ BYD Song Plus นะ แต่ออกต่างประเทศเป็น Seal U เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ที่พามาเจออาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของ BYD บีย่าดีนะครับหรือ Build Your Dream ที่เรารู้จักกันนะครับถึงที่เมืองเซินเจิ้นเลยนะก็จะเห็นว่านะจากจุดเริ่มต้นนะครับผู้ผลิตแบตเตอรี่นะจากคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปมือถือนะครับเข้าสู่วงการรถยนต์นะจนกลายเป็นวันนี้รถพลังงานใหม่มีแพลตฟอร์มของตัวเองนะตั้งแต่ Plug-in Hybrid หรือ ดี เอ็ม ไอ จนวันนี้เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถึงบอกว่าวันนี้ถ้าพูดถึงรถไฟฟ้านะหลายคนก็คงคุ้นชื่อ BYD ซึ่งมีเทคโนโลยี Blade แบตเตอรี่ของตัวเองนะที่บอกว่าเอ้ยมันมั่นใจปลอดภัยกว่าลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ทั่วไปนะอันนี้คือจุดแข็งที่ทำให้ BYD มายิ่งใหญ่ในวันนี้ได้ต้องบอกว่าใช้เวลาไม่ถึง สามสิบ ปีอะโตได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับวันนี้นะที่ผมพามาดูอาณาจักร BYD นะจากจุดเริ่มต้นนะจนมาถึงวันนี้ได้เป็นไงเจ๋งไหมนะครับหรืออยากจะเห็นไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะจะพามาดูกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ